โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดเฮ้ย มึงรังแก
ทำอะไรอ่ะ
แมงดาได้ไงวะ เฮ้ยคุณจะไป
กูรังแกอะไรกูเปิดประตูให้เลยด้วย
หารังรังแกแมงดานี่มันยิ่งเป็นดูหน้าเดี๋ยวเด็กมีปมชัดๆเลยเนี่ย
<laughs> ดูดิ
<laughs> โอเคทุกคนต่อจาก
<laughs> น่าสงสาร
part ที่แล้วเนี่ยผมเราได้ทำการทำบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งวันนี้พี่เฟรมซ้ายมือ
ใช่เฮ้ย ไม่แกเห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่านะอย่านะเฮ้ยอย่านะอย่านะตาย
เฮ้ย ดูเซียนดูเซียนดูเซียน
เอ้ยระเบิดนะระเบิดนะบ้านกูแหว่งนะ <laughs> บ้านกูแหว่งนะใจเย็น
ดูเซียน ดูเซียน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว part นี้นะผมเราจะมาให้แมงดาของเราเนี่ยทำการหาไม้แล้วก็สร้างบ้านนะมึงอ่ะ
ว้าวเอาไส้อย่างเหรอ
เฮ้ยแมงดา แมงดาแมงดาอยากได้บ้านแถวๆนี้สักสักมานี่มานี่อยากได้ดินมากลบตรงเนี้ยแล้วก็ทำตรงเนี้ยเป็นบ้านให้หน่อยดิ
อ๋อ
เออพี่เฟรมผมมีหน้าที่ของพี่ไว้พี่เดี๋ยวพี่ไปหาจับไก่แล้วทำคอกไม้ไปเดี๋ยวผมไปหาเหล็กมาทำท่อส่งให้
เออ นะ เอ่อตอนนี้พี่มีไก่แล้วอ่ะ
เอามีไก่แล้วเหรอ
ใช่
เอาแล้วอยู่ในคอกไหม
อยู่ในคอกเต็มเลยพี่ให้อาหารแล้ว
อ๋อ
นี่แหละเราต้องเล่นเร็วไหม
งั้นพี่ก็ทำฟาร์มให้มันดีๆแล้วกันนะพี่นะโอเคทุกคน
เย้ย
ต่อจาก part ที่แล้วเว้ยคือพี่เวฟได้ทำการขุดไปอีกนิดนึงนะครับก็ไปเจอกับ diamond แล้วก็เหมืองเว้ยอันน่า
ใช่ โอ้ไอ้โกงปะเนี่ยได้ diamond ตอนไหน
เอ้ยกูเสกไม่รู้กูเสก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงเพิ่งรู้เหรอกูเสกกันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่บล็อกถ่านนะครับทุกคนมันเป็นบล็อกเอ่อ
อ๋อ ตีไปดิตีมัน
อะไรไม่รู้นะผมจะทิ้งไปแล้วกัน
ตีมัน ตีมันเลย <laughs> โอ้ยเออ
อะไร เฮ้ยแบ่งหน้าที่กันทำแบ่งหน้าที่กันทำเดี๋ยวผมจะให้มันได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะให้มันได้ไดโนเสาร์ให้เร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้ไหม
ไปจะกี่ดิ หืม อ๋อตอนนี้เราต้องทำพวกเครื่องไอ้นี่ก่อนเครื่องที่จำเป็นอะที่ต้องใช้
นี่ diamond อุ้ยได้เยอะกว่าจุดนี้อุ้ย
เออตรงนี้ หืม
เค จุดเดียวได้โคตรเยอะเลยว่ะพี่ทำไมกูรู้สึกเสียงเกมเบาเอ้ยมันไม่ได้เบานี่หว่า
อะไรได้กี่อัน กี่อันนะ กี่อันนะ
เสียงปกติอ่าอันนี้ได้นะ อ่ะได้มาประมาณหกเม็ดเลยว่ะไป
โอ้เยอะอยู่นะ
เดี๋ยวว่า เอ้ยเดี๋ยวฟอสซิลเราค่อยมาหาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีห้องล้างฟอสซิลก่อนดีกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยว part นี้ผมว่า
ตอนนี้เรามีอะไรอะ เครื่องอะไรเนี่ยเครื่องสองอย่างเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำพี่เดี๋ยวผมสอนการสร้างไดโนเสาร์ไว้พี่
โอ้จัดไป
เออเราจะเราจะทำไดโนเสาร์ขึ้นมาแล้วเราจะส่งแมงดาให้ไปเป็นเหยื่อก่อน ใช่ <laughs> ถีบ
<laughs> เป็นอาหารไดโนเสาร์
ถีบลงไปในคอกไดโนเสาร์อะไรคนเนี้ย
<laughs>
เนี่ยทุกคนผมมาเจอเหมืองตรงนี้ เนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องมีอะไรดีๆแน่เลยเหมืองตรงนี้ถามว่าเราเจอได้ยังไงมันมีเสียง monster นะฮะเราเลยเจอมันได้
เย้ย
อันนี้เราจะมา craft แล้วก็ต้องการ
ตอนนี้เหล็กเราเยอะยังอ่ะที่จะทำท่อส่ง
ว้าวศูนย์แคลอรี่เต็มที่สัมผัสเลยพี่จ้าเดี๋ยว
เว็บ
กูเอ้ยกูวิ่งได้แล้วกูมี
เว็บหลังเหล็กเรามีเยอะยัง
ไม่มีมีไม่เยอะพี่
โอ้จบแล้วอยู่
เดี๋ยวผมจะพยายามเร่งหาให้พี่ไม่ต้องห่วงขอเวลาสัก
ว้าว
ชั่วโมง <laughs>
ทั้งบ้านไปอยู่สามอัน
เอ้ยเหล็กโลโนเอ้ยพี่มึงเอางี้ไปมึงไปลงเหมืองไปพี่ไป
<laughs> สี่อัน เย้ยจัด
เออเดี๋ยวฟาร์มข้าวเดี๋ยวเราค่อยก็ได้เอ้ยเวอร์ชันนี้ใช้ lapis เดี๋ยววะเวอร์ชันนี้ใช้ lapis แล้วดิเออ lapis เอาไว้
ลาพิทำอะไรอ่ะ อัพเหรอ
enchant
อ๋อ
เออมัน enchant ได้เดี๋ยวนะ ทุกคน ทำไมกูรู้สึกว่าเสียงเกม Minecraft กูเบาจัง มันก็ปรับดังแล้วนะ เอ้ยผมรู้สึกว่าไมค์ครับผมเสียงมันดูเบาๆว่ะ
ลองปรับเพิ่มไปอีกอะ ลองปรับเพิ่มไปอีกน่าจะดี
เพิ่มมาสักประมาณสี่สิบห้าแล้วกันนะทุกคน
อืม เฮ้ยทำไรอ่ะ
อันนี้
ทำไรอ่ะบูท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 
น่าจะเป็นโอ้ยเออนี้ดีเว้ยได้หนังสือเอาไว้ทำโต๊ะ
เออ
enchant ได้เอ้ยโต๊ะ enchant เรา craft ได้ไม่ต้อง craft ยากด้วย
ชึบ
มีวัวป่ะพี่แถวนั้นอะ
ตรงนี้ไก่เยอะมาก นะไม่มีอะไรพี่ฆ่าจนสุดพันหมดแล้ว
เดี๋ยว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 มึงฆ่าไก่
เออกูเออกูฆ่าไก่กูไม่ได้ฆ่าวัว
อ๋อวัววัวยังปล่อยอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยแมงดาฝากทำบ้านด้วยนะเว้ยเดี๋ยวเรามาดูนะว่าแมงดามันจะสร้างบ้านออกมาให้เราเป็นยังไง
แต่วัวไม่บีอ่ะ เฮ้ยเด็กศิลป์เลยคนเนี้ย
เดี๋ยวมันจะมาสร้างห้องวิจัยเออ
เฮ
เราจะมาทำห้องวิจัยที่เอาไว้วิจัยอ่าไดโนเสาร์นะฮะทุกคนซึ่ง
้ย
part นี้ผมจะต้องได้เจ้าเครื่องสองเครื่องนี้เดี๋ยวเราให้ดูก่อน
อ๋อ ไอ้วัวไม่บีเอาแกะไปก่อนได้ปะ
มันต้องใช้วัวพี่ ใช่จะคืนชีพไดโนเสาร์เราต้องใช้วัว
เฮ้ยคืนชีพไดโนเสาร์ว่ะ
ใช่มันต้องใช้อันเนี้ยทุกคน
ใช้ไก่แทนไปเหรอ
มันต้องใช้
<chuckles> ใช้หนังสัตว์เหรอ
อันนี้อะไรวะสลามเดี๋ยวนะมันต้องใช้ เรามีนี่ปะ
หืมมีอะไรเหรอ
เมือกอ๋อโอเคโอเคพี่ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่จำไอ้นี่ได้ปะไอ้ไอ้สลามดำอะ
ไม่ได้ อ๋อทำไมอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
สลามดำมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งที่เรามา
เออคือเราต้องการสลามดำเว้ยในการคราฟเดี๋ยวนะ
อ้าวจบแล้ว
เดี๋ยวขอหาก่อนนะข้างบนมี creeper ตัวหนึ่งด้วยนะ
เราจะไปหาไหน
อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าระเบิดอย่าอย่า ไม่ได้แดก
ตุ่ม
บอกได้คำเดียวเลยว่าไม่ได้แดกโอ้โหเลวินบัลเลอร์บัลล่ามากเดี๋ยวเราจะมาเอา
ตุ่ม เย้ย
iron นะครับไป
เออ
สร้างโอ้โห
ใช่ใช่ตอนนี้คือ ไม่มีเบืองเลยว่ะ <chuckles>
โอ้ยเดี๋ยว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 
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้ย คือกูยืนอยู่หน้าเลวินไว้พี่
อะไรวะ อะไรวะเบฟ <chuckles>
เออ
เออ
skeleton ยิงกูเว้ยพี่
ตายตรงนั้นเลยกูว่า
ไอ้บ้าเอ้ยเผาขนชิบหายเลย
<chuckles>
โอ้ย มึงอะไรแล้ว
เหมืองมันไปไหนหมดวะ
เออ ตายไปโง่
ไม่มีรูเหมืองเอ้ยเจอวัวละทุกคนเจอวัวละ
เจอเจอไหมเจอวัวใช่ไหม
เจอวัวละเจอวัวละ
โอเคไปทุกคนเดี๋ยวว่าเราเอาไปแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับเราไปนั่งสร้างไอ้เจ้าเครื่องนี้แล้วก็ทำห้องแลบวิจัยก่อนแต่ว่าก่อนไปผมขอเอา
เฮ้ย เออ
ถ่านไปด้วยเยอะๆเลยแล้วกันเพราะว่าถ่านเราต้องใช้ในการเผาเดี๋ยวเราไปดูไอ้เจ้าแมงดานะทุกคนมันจะสร้างผลิตภัณฑ์ผลิตผลอะไรให้เราได้บ้างวะเนี่ย
โอเค นี่เราไม่มีข้าวอ่ะ แล้วจะเริ่มปลูกไม้ด้วยนะ
ปลูกเออปลูกต้นไม้คืนนะนะเอ้ยแต่ว่าถ้าปลูกต้นไม้มันเจอต้นใหญ่ผมโคตรไม่ชอบเลยนะเว้ย
อืม เออแล้วก็เผาซะ <chuckles>
เออไป รีบกลับบ้านเดี๋ยวทุกคน
จึกแล้วก
เรา
็
ได้เหล็กมาสิบหกอันน่าจะพอสำหรับการทำไอ้เจ้าเครื่องนี้ใช้สี่เครื่องนี้ใช้สาม แล้วเครื่องนี้เครื่องนี้ใช้สอง น่าจะพอครับเพราะมันไม่ไม่น่าจะต้องการเยอะขนาดนั้นคืออันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นเครื่องให้อาหารแหละเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่า
ชุบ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 
เออว่ามันจะเป็นเครื่องจะไหนเดี๋ยวนะเอา redstone ไปด้วย
มันมีเครื่องให้อาหารด้วยเหรอมันเป็นแบบไหนอะ
มันจะเป็นเครื่องที่ เครื่องเครื่องให้อาหารนะพี่
<chuckles> ว้าว รู้
<laughs>
รู้เลย
คือ
ว้าว
เครื่องให้อาหารมันจะเป็นเครื่องให้อาหารนะพี่เออถ้าเครื่องให้อาหารเป็นส้วมก็กระไรอยู่เนาะ
รู้แต่ รูปลักษณ์มันเป็นยังไง รูปลักษณ์มันเป็นยังไงไง
มันจะเป็นเอ่อมันอยู่หน้าที่สิบหก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูค้าไปดูเลยเออเดี๋ยวกูค้าไปดูคือกูค้าไปดูคือจบเลยมันจะได้ไม่ต้องยุ่งแล้ววุ่นวายอยู่นิ่งๆนี่มึงอะ
นาทีสิบหก โอเค เออ เออ
ไปทุกคน
เฮ้ย
เราขึ้นไปคราฟไอ้เจ้าเครื่องที่เราต้องการเดี๋ยว
แมงดามีไม้ปะ <chuckles> แมงดามีไม้ปะมาขอมึงดิ
อันนี้เอ้ยอะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่าไปปล้นมันดิมึงให้มันสร้างบ้านก่อนบ้านเรายังไม่มีเลยไปปล้นแมงดาแล้วทุกคน
เออ เออ <chuckles>
ไอ้ทางนี้กูว่ากูน่าจะทำทาง
ไปทำฟาร์มวัว
ผมว่าเราจะต้องมาแก้ทางตรงนี้ให้เราเดินขึ้นไวๆแล้วทุกคน
โอเค
รู้สึกว่าลำบากลำบนกับเวลาเดินขึ้นในตรงูเนี้ยคือหน้าจอคอมก็จะแต่ตึ้งตึ้งตึ้งทีละนิด
ทำประต ประตูประตู
มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการเอ่อเผาไอรอนนะฮะแล้วก็เผานี่ไว้
โอเค
ซึ่งเราจะปล่อยให้มันเผาไว้โอเค
ประตูได้สองอันตรงนี้แล้วก็
เรียบร้อย เครื่องนี้จะต้องใช้เป็นสรามดำสรามดำเดี๋ยวนะ
ประตูประตู โอเค ปุ๊บปุ๊บ
เรามี
สลามดำ
ใช่สรามดำ
แล้วจะไปหาที่ไหนอะสลามดำอะ
มันน่าจะมันน่าจะมีบ่อสรามดำอยู่ตรงที่มันเกิดปะ บ่อน้ำดำๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็จะสู้ไปไงวะมันดูดทีเดียวหายเลย
ไม่ไม่ไม่คือเราแค่ต้องการ <laughs> นี่กูบอกให้แมงดาแฟนตาซีไปสร้างบ้านเนี่ยนี่ถมดินอยู่เลย
เออ
<laughs> ถมดิน
นี่แหละค่อยๆทำค่อยๆไม่รีบไม่รีบค่อยๆทำเออ
เออเราไม่รีบใช่คือเราไม่รีบไปทุกคนเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวนะ
เฮ้ยบ้านเราจะมีอยู่ไหมเนี่ย <chuckles>
เอ้ยได้ไงอยู่หลังเล็กไปก่อน
อ๋อเฮ้ยมีกระดูกไหมใครมีกระดูกบ้าง
เออ
จะไปล่อวัว
กระดูกเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระดูกเรามีเกลื่อนพี่
ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวในอนาคตในอนาคตตอนนี้มันอาจจะ
ตอนนี้อ๋อตอนูนี้ต้องรอไปก่อน
ด เล็กๆน้อยๆใช่ตอนนี้มันอาจจะดูจนกระดูกมาก
เฮ้ยไหนนะเออโอ้โหเอากระดูกมาฟาดกูเลยวะโอ้โห
เดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยแมงดามึงโหดจังวะ
กระดูกมาฟาดเลย
เฮ้ย มึงเป็นแค่ทาสมึงอย่าบังอาจ
โอเค <chuckles>
มึงเป็นแค่คนรับใช้ไอ้บ้าเอ้ย
นี่มันหยามกันชัด
เออเอามันประหารด้วย
ๆ <chuckles>
มึงไปประหารเลยนะเดี๋ยวกูจะทำเดี๋ยวเราจะต้องทำคุกไว้ไว้ขังแมงดาเวลามันทำผิด
ตายตายเนาะตายเนาะ <chuckles>
เออเราจะมีแบบว่าคุกนะฮะดิสที่ต่อคุกเดี๋ยวนะอันนี้เอามาโอเคตักมาแล้วก็คราฟได้ไหม
โหดร้าย โอเคมานี่
อ้าวนี่ไงได้แล้ว
เอาหินเนาะเผาหินแล้วก็
ผมว่าเราเอาไปเผื่อด้วยครับ แล้วก็มี
ไก่
ยามาติดหัวกูเลยโอเค ไปกลับบ้านเฮ้ยเออมีใครพี่เฟรมตอนนี้งานพี่พี่ใช้อะไรเป็นหลักวะ
หืม พี่งานพี่อะไรคือยังไง
งานงานตอนเนี้ยมึงมึงทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
คือพี่จะไปเอาวัวเข้าคอก
อ๋อเฮ้ยแมงดาเดี๋ยวพี่ให้ไอ้นี่ไปเดี๋ยวให้เป็น
ใช่
pickaxe ไม่ใช่ขวาน diamond ไป
เย้ย ได้บ้าเลยวะ
เพราะว่า ใช่เราจะต้องให้ขวาน diamond แต่เขานะฮะเพราะว่า
โอ้โห ใช่ ให้พนักงานของเรา
เออเขาเป็นใช่เขาเป็นฝ่ายฟาร์มใช่เราจะต้องให้อุปกรณ์ที่ดีนะฮะ
<chuckles> ใช่กลัวของมันแตก
เดี๋ยวกูมาก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการสร้างไอ้เจ้าเครื่องเดี๋ยวนะผมว่าเฮ้ยเอาแล้วว่ะ
อืม น้องบัวมานี่น้องบัวมานี่มานี่
เฮ้ยมันเริ่มสร้างแล้วว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำไว้ตรงไหนนะไอ้ห้องแลบวิจัยเนี่ย
เอ
ห้องแลบ่
อทำไว้ในบ้านก็ดีนะ
เอ้ยในบูในบ้านเลยวะโถย
ทำไว้ในบ้านไงไม่ทำนอกบ้านอะ
ห้องแลบวิจัยเหรอห้องแลบวิจัยเหรอนะ ห้องแลบเอ้ยแมงดาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูทำตัวครับก่อนแล้วก็เอาเป็นขวาน
วัวไม่สนใจ
อ่ะเอาไป มาทุกคนเดี๋ยวนะปักท็อตด้วยนะมันมีซอมบี้มาบุกมึงนะ มึ <laughs> งตายนะ
ชึบชึบชึบ
มึงโดนซอมบี้แดกนะกูบอกก่อนเดี๋ยวนะเราต้อง craft ยังไงวะทุกคน ต้องใช้กระจกแล้วก็เป็นถังน้ำนะครับ
โอ้วัวช้ามาก แล้วน้องวัวเร็วเร็วเดี๋ยวซอมบี้แดกด้วย
ถังน้ำหมอถังน้ำชิบหายแล้วกูตักไอ้นี่มา หรือคือถ้ากูเทปุ๊บมันกระจุยกระจายแน่เลยว่ะทุกคน
เร็ว
<laughs> ปิดไว้อย่างนี้ได้ไหม แบบเมื่อกี้
โอเคมามามา
คือ บอกว่ามึงจะไม่เกิดนะอย่าเกิดนะอย่าเกิดนะขอร้องไปเดี๋ยวเราไปลอง
มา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 
craft ดูหน่อยครับว่ามันจะ craft ได้หรือเปล่า เอาไอ้นี่มา หลักการการ
โอ้แบบ
craft มีดังนี้ก็คือไปที่ตรงนี้แล้วกดบวก
วัวเวอร์ชั่นใหม่นี่เอ้ยเวอร์ชั่นเก่านี่มันล่อยากมากเลยดูดิมันเดินไม่ค่อยตามเลย
ใช่มันค่อนข้างที่
เดินช้า
หยิ่งไม่ใช่ มันเป็นวัวที่หยิ่งนิดนึงเดี๋ยวนะเอานี่มา
โอ้โห โอ้โหดูดิ
ครับเดี๋ยวนะเราก็ต้องไปตรงนี้ กดบวก เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นสามเครื่อง
มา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 
ซึ่งไอ้สามเครื่องนี้เราก็จะวางไว้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะอันนี้ก็เป็นเครื่องล้างฟอสซิลปกติทั่วไป
เฮ้ย
โอเค แล้วมันมี
กดที่ได้เปิดสองอันเลยเหรอ
อะไรนะ
ดีว่ะไอเนี้ยไอประตูไม้เนี่ย
ใช่มันจะเปิดสองอันเลยพี่ โน่
โอเคเอ
ก็
อยอดเลย
คนหา mod มันหน้าตาดีก็อย่างนี้แหละพี่
ยืย
เดี๋ยวนะเราจะ
ไม่นะ creeper อย่าเห็น
มีวัวปะโอ้โหวัวอยู่โคตรไกลอยู่โคตรมืดกูไม่กล้าไปแล้วตอนนี้
อย่าเห็น มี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 
<laughs> หันไปแล้วโอ้โหยับ
โอ้ ไม่ <laughs> creeper
อย่า
ตายแล้วกูต้องทำไง
พี่เฟรมพี่เฟรม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตาย ตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายได้อยู่
ตายยกคอกวัวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้รอด
เฮ้ยแมงดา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 มึงจะไปช่วยเขาทำไมไปทำเนี่ย
เป็นไงล่ะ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 
ไอ้แมงดามึงทำอะไรแมงดาอ๋อปิดรั้วเออคนดี น่านไงกูว่าแล้ว <laughs> กู กูว่าแล้วกูว่าแล้วมันต้องมีอะไรให้กูพังแน่ๆเลยทุกคน
เอ้ยทำไมวะ
กูว่าแล้ว
เอ๊ะแผนกซ่อมมีไหมเนี่ย
ไม่มี
โอ้ยจบแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะเราไม่มีฟอสซิลมากกว่านี้หรอวะเนี่ยโอ้ทุกคนฟอสซิลเราน้อยอ่ะ
โอ้
ผมว่าเราต้องไปหาฟอสซิลเพิ่มเติมว่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูเครื่องอันนี้เห็นไหม
โอ้ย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 
คือมันจะมีค่าในการให้เนื้อนะครับแล้วก็เป็นเป็นค่าในการให้อาหารแต่แก่ไดโนเสาร์เว้ยทุกคน
อุ้ย ไม่ได้มึงตายมึงตายแท้
คือไอ้เครื่องนี้เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยใช้
มึงตายแน่ๆ
พี่เฟรม พี่เฟรม
เออ
แมงดาด้วยมึงมึงมานอนเถอะกูขอร้อง
ว่าไงว่าไง
คือ
โดนโดน creeper ไล่เดี๋ยวกูเห็นไหมโอ้กูจะตายแล้ว
ถ้าเกิดว่า ไม่ไม่พวกมึงมานอนก่อนพวกมึงมานอนก่อน
มันโดน creeper ไล่
ตาย ตาย
ตายมึง
มึงวิ่งให้ได้เลยนะ
หนีมาหนีมาหนีมา
มึงหนีให้ได้นะคนอื่นเขารอนอนอยู่นะนะเอากระดูกมาดิ กระดูกเครื่องนี้ไอ้นี่ก็รีบนอนเหลือเกินน้องมันจะเดินมาไม่ถึงแล้วเนี่ยนู่นน่ะวิ่งลงน้ำไปแล้วมึงจะรีบนอนไปเลยเนี่ย
กูนอนไปรอ
แมงดา มึงมาดิเนี่ย
มาเด้เร็ว
โอ้โห creeper ตัวเดียว มันจะสู้ยาก
ๆเขารอเป็นล้าน
มันจะสู้ยากอย่าง
ดูดูสภาพเลือดเราตอนนี้สองหลอด
creeper ตัวเดียว
ไปข้ามมาดิข้ามมาดิเออข้ามมาดิ
อะไรอะไรอะไรมึงเนี่ยอืม
เออเออสวยสวย
อืม ไปอ้าวกวนตีนอ้าวแมงดา
ไปเข้านอนเข้านอน เฮ้ยใครช้าวะ
แมงดาอย่าขอกระจายว่ะพี่
ทำไมวะ
เออโดแมงดากวนตีนเหรอพี่
เอออะไรวะ
เฮ้ยทำงานทำงานเช้าเลย
เออตบไปดิ
มึงอะไรมึงอะไร มึงอะไร มึงอะไร เห็นในมือกูเนี่ย โอ้โถ
เออ
ไปทุกคนกูว่ากูไปนั่งทำฟาร์มเอาเองดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวตกใจนึกว่าพี่เฟรม warp ได้
อืม อืม ชึบชึบชึบ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปนั่งทำฟาร์มเดี๋ยวทุกคนผมว่าเราจะต้องมีแหล่งฟาร์มแล้วอ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น อือหือ
ปลูกข้าว เราจะทำการเอา
เออกระดูกไม่มีอ่ะ
ข้าวไป ใช่เราต้องการใช้เมล็ดข้าวจำนวนมากอุ้ยเอากูยังไม่ได้ปลูกเลยกูทุบทำไมวะเนี่ย
อืมอืม เอาเอาข้าวมาหน่อยเอาข้าวมาใส่ให้ไก่แล้วก็ไอเนี้ยวัวด้วย
นี่ เฮ้ยทำเองดิ อันนี้มึงจะไปทำไอ้นี่ฟาร์มข้าวดีๆที่อื่น
ไม่มีไง
โอ้โหอันนี้ดูดิฟาร์มข้าวโคตรตอกต่อยเลยทุกคนดูดิ
เอามันมีแค่นั้นเนาะไอเหล็กไอถังน้ำเราไม่มีตอนเนี้ย
โอ้โหฟาร์มข้าวก็ตอกต่อยเลยบ้าเอ้ยอย่าระเบิดนะมึง
ตาย
อย่าระเบิดอย่าระเบิด ไอ้ตายตาย เราจะมาทำการ
เอ้ ยเอ้ย
รวบรวมเมล็ดข้าวอุ้
เอ ยเอ้ย้
ยกระจัดกระจายกระจัดกระจายดีเหลือเกินเมล็ดข้าวเดี๋ยวว่าเราจะไปทำฟาร์มข้าวแถวๆนู้นกันนะทุกคนนะเพราะว่าเราต้องการข้าวจำนวนพอใช้ได้เลยเดี๋ยวนะ
อืม เออ มหาศาล
กูต้องการแท่งไม้
ไอ้พวกข้าวที่มันให้ไดโนเสาร์กินได้ปะ
มันจะมีไดโนเสาร์กินพืชพี่
เออแล้วมันกินข้าวใช่ไหม
ใช่คือมันต้องการกินข้าวไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเลี้ยงไดโนเสาร์เนี่ยเราจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออเห็นไหม เอาชิบหายแล้ว
เราจะต้องมีแหล่งอาหารของเราก่อนพี่ใช่แหล่งอาหารของมึงกับกูแล้วก็ไดโนเสาร์ด้วยพี่เอ้ย
สุดยอด ใช่ใช่
ใช่เราจะต้องใช้อาหารไดโนเสาร์ค่อนข้างที่เยอะแล้วก็พี่เวฟครับรีบทำไดโนเสาร์หน่อยก็ใจเย็นเอาแล้วกันนะทุกคน
มันมันค่อยๆเล่นนะครับผมค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป
คือมึงอย่ารีบครับ ใช่เราไม่มี เราไม่มีอาหารที่พวกมันซวยขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่เราจะไปแบบจี๊ดจ๊าดปูดปาดทีเดียวมันไม่ได้
<chuckles> เราจะต้องเอาตัวเองเป็นอาหารทุกคน <chuckles>
นี่มาเดี๋ยวเราเอ้ยมีน้ำปะตรงนั้นมีน้ำปะ
ตรงไหน
เอ้ยมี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 บ่อน้ำอยู่เว้ยเดี๋ยวนะผมว่าเรามาทำ
เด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 
พื้นที่แถวๆนี้ให้เป็นฟาร์มข้าวขนาดเล็กก่อนดีกว่า
เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไอ้นี่มาก่อนดิ เราจะมาทำฟาร์มข้าวขนาดเล็กเอาเผื่อไว้ก่อนนะ
โอเค
นี่ก็ใส่ไป หนึ่งสองสามสี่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 
ทำไมมันโตช้าจังวะข้าวอ่ะ
ข้าวมันเราไม่ได้ยืน เอ เอฟ เค เฉยพี่มันเลยดูโตช้า
อ๋อ
คือถ้าเรายืน on ไว้ผมว่ามันน่าจะโตเร็วนะข้าว เดี๋ยวนะ
เฮ้ยบ้านหินว่ะจริงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงสร้างสวยนะเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแมงดาสร้างดีสร้างดีอย่าให้เสียชื่อนะมึงอ่ะ
ทำไปสวยได้ตายเนาะ
อะโธ
ตายเนาะตายเนาะ
คุณจะไม่เสียชื่อ แวดวงตระกูลผมไม่ได้นะครับผม
เอ้ยคืนผม
สร้างแบบหน่อมแนมนี่ไม่ได้นะเนี่ย
เออเด็กน้อยสร้างกันนะ
เออทำดีทำดีแหมสร้างเหมือนพี่มันเหลือเกิน <laughs> แม่
<chuckles>
บ้านสเต็ปอย่างเงี้ยเหมือนกูเป๊ะ
<chuckles> ไอ้บ้านหินเนี่ยนะ
เออไอเว้นสี่ช่องเนี่ย อันนี้เดี๋ยวนะเราเทน้ำไปก่อนครับเราจะมาทำการ
<chuckles>
ราดน้ำออกไป นี่เก็บมาเมล็ดคุงเมล็ดข้าวเราจะเอาเมล็ดข้าวมาทำการปลูกนะทุกคนอ่ะแล้วก็ปลูกเมล็ดข้าวเข้าไปครับ
ชบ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 
เราจะให้ มีน้องๆบอกพี่เวฟทำไมให้ไม่ให้แมงดาเขาพูดหน่อยครับ
อืม
ก็มันกากครับผมใช่พี่แมงดาเขาอยู่หอนะทุกคนใช่เขาก็เลยไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับเพราะว่า
ใช่ อืม
เออมันไม่ได้อยู่คอนโดทุกคนคือมันอยู่หอนะ
ใช่มันมันอยู่ห้องติดคนอื่นอะ เออพูดไปตอนดึกๆเงี้ย
เออใช่มันเสียงดังไม่ได้
เขาก็มาด่าอะไรเงี้ยเผลอๆมันโดนรุมสกรัม
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ คอมมันกากด้วยแหละเอออย่าให้มันพูดเลยเดี๋ยวนะอันนี้หนึ่งสองสามเออแปลงข้าวผมคิดว่าเราน่าจะสร้างไปสักสี่แปลงใช่สี่แปลง
เฮ้ยสร้างเยอะๆ สร้างเยอะๆไปเลย
เฮ้ยมึงเอาข้าวมาดิพี่เราต้องการข้าวแล้วเนี่ยอันนี
ข้าวไหน ไหน้อะ
อันนี้เอ้ยเวอร์ชันนี้นี่มันคืนหืม
เอาเมล็ดข้าวอะนะ เอาเมล็ดข้าวเหรอ
ใช่เอาเมล็ดข้าวคือตอนนี้เราเน้นเน้นเมล็ดข้าวอย่างเดียวเว้ยคือเรายังไม่เน้นอย่างอื่นเราจะเน้นแค่เมล็ดเอา
อ๋อโอเค ใช่ เอ้ย ของดีของดีแตกซะแล้ว
เฮ้ยแตกว่ะ <laughs> เฮ้ยแมงดามันจะสร้างต่อไปว่ะ
อยากได้มัน อยากได้มันอะ
นี่หลักการการสร้างนะฮะดูก่อนนะครับผม
เออหลักการเขาดีเขาเนี่ย
เละกูว่าไม่นานหรอกเละอะ <laughs> เละเละกูว่า
บ้าน บ้านกูว่าไม่เท่าไหร่หรอกเว้ย แต่กูว่าหลังคาจะเป็นยังไง
เออหลังคามันมันจะสร้างยังไงแหละเฮ้ยคุณรออยู่ดูอยู่นะครับรอดูอยู่นะครับ
<chuckles> แมงดาสร้าง สร้างบ้านทีเดียว สิบพาร์ท
<laughs> เฮ้ยมึงสร้างสร้างเฮ้ยดูด้วยนะเฮ้ยไม่ใช่สิบ part นะเฮ้ยขอเร่งๆหน่อยนะเฮ้ยโถ่เอ้ย
<chuckles> สิบพาร์ท ตายแล้ว
มาทุกคน เรามาทำการพรวนดินเอาไว้อันนี้เราเราจะเอาไว้ให้เป็นอาหารเราเนี่ยแล้วก็เป็นอาหารไดโนเสาร์ด้วยคือให้มันเป็น
เออ
อาหารสองอย่างนั่นแหละอ่า
เราจะเลี้ยงตัวกินพืชก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเลี้ยงตัวกินเนื้อ
ใช่คือเราจะเลี้ยงตัวกินพืชก่อน
อืม สิ่งที่เราหาง่าย
โอเค แค่นี้ก็น่าจะ work ละพี่เฟรม
เออ ฮะ
มีเนื้อไก่ไหม
เนื้อไก่อะมีทำไม
หรือว่าหมดละ
นี่นี่เหลือสองอันสุดท้าย
เหลือไม่ไม่เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ในตัวในตัว
เหลือสี่อัน
เหลือสี่อันเอองั้นเก็บไว้เถอะพี่
ทำไมวะ
เดี๋ยวเราจะพาพี่ไปลงเหมืองกันพี่คือผมไปเจอเหมืองใหม่มาเว้ยเออ
เย้ยลงเหมือง เมืองไหนอะ
เดี๋ยว มันจะมีเหมืองอยู่ใต้บ้านอ่ะเดี๋ยวเราไปเอาเหล็กมาดีกว่าเพราะตอนนี้อุปกรณ์เหล็กเราน้อยมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านเราแล้วก็อาหารอะไรพวกเนี้ยมันก็ยังไม่ได้โตใช่เราจะต้องไป
โอเค อืม
รวบรวมมึงเดินเบียดกูเข้าไปซะงั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้ก่อน หาไม้ได้ปะ
หา pickaxe pickaxe เออ pickaxe ไม้อันนี้แล้วก็
เอ๊ะมีอยู่
craft เป็น
อืม ไป
torch นะทุกคน
ลุย
ลุย let's go เดี๋ยวเราเก็บหินไว้นะพี่
เฮ้ยไม่ไม่มีทอสว่ะ
อะไร
ไม่มีทอสว่ะ
เออไปเอามาคือเดี๋ยวเราจะเก็บหินไว้นะพี่เดี๋ยวผมจะทำบันไดตรงเนี้ยคือพอดีว่าบันไดมันก็น่าที่จะต้องกระโดดขึ้นอ่ะคือมันลำบากเว้ย
มาจะ อ๋อ
เออใช่มันลำบาก
ก็ดีนะพี่ว่าเออ
เดี๋ยวว่าเราไปขุดเอาหินกันก่อนเอาแร่กันก่อนดีกว่าทุกคนเพราะว่าตอนนี้
ใช่
เราไม่มีแร่เลยนะใช่คือแร่เราจำนวนน้อยมากแล้วก็เอาถ่านไปหน่อยแล้วกันเอ้ยเอา pickaxe
ไก่สี่ชิ้นไม่จะพอป่าวะเนี่ย
มีมีผมมีอยู่ผมมีอยู่มาเฮ้ย
<chuckles> โอ้ ไม่ตายเถอะนะ
เฮ้
เอ้ยมีไรอ่ะ
ย เกือบตาย ไอ้บ้าอยู่ๆก็ไปโผล่อุ๊ย
เฮ้ย redstone ว่ะ โอเคฟาร์ม redstone ไปด้วย
ทำไมตรงนี้มึงรู้สึกว่าอันตรายเหลือเกินวะ ฮะเราจะปล่อยตรงนี้ไปแล้วกันพี่เฟรมกูรอเอา
ชึบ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  รออะไร
กูกูกูกำลังจะบอกว่ากูรอมึงอยู่นะ
<laughs> กู redstone อยู่ตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ฟอสซุงฟอสซิลเก็บไปด้วยพี่
หืม ไหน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 
คือถ้าพี่เจอไอ้ที่มันเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นหินลวดลายไม่เหมือนคนอื่นเขาอะ
ไหนไหนไหน โอ้
เออไอ้พวกฟอสซุงฟอสซิลอะแล้วมันจะมีชิ้นส่วนแบบ
เออ
ดาบที่หักดาบที่พังอะไรพวกนี้ก็สามารถมาซ่อมได้เหมือนกันนะ
ใช่เหรอมีดาบด้วยเหรอ
เออมันจะมีแบบตะขอแจ็คสเปโร่ที่มันไอ้เนี่ย
เฮ้ย
ช่วย
ก็แน่แน่ดำดำเนี่ยดำดำเนี่ยเอาไป
ไอ้ดำๆนั่นมันน่าจะเป็นบล็อกโง่ๆอันหนึ่งพี่ที่ทำอะไรไม่ได้
โอ้จบแล้ว
แล้วก็ไม่ใช่ถ่านด้วยพี่อันนั้น
จบแล้ว
<laughs> อันนั้นไม่ต้องไปตกใจพี่อันนั้นปล่อยทิ้งไปเลยก็ได้
เอาแล้วไม่มีทางไปเหรอ
นี้นี่ผมมีนี่ว่ะ หน้ากากหมามีเออตรงนั้นแหละ เดินไป เดินไปทุกคน
ชึบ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 
เราจะนำทางพี่เฟรมเขาสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เดินขึ้นมา มึง
ไหนนะ
มาเดี๋ยวกูขึ้นยากจังวะ
<laughs>
มาฝั่งนี้
เอ้ยเฮ้ยเออ
อ่าตรงไปทางนี้ตรงไปนี้นี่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 ทางนี้ทางนี้ ตรงมาทางนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะ
กูมาถูกทางไหมเนี่ยนี่นี่นี่ขึ้นไปขวามือนี่
โอ้
ขึ้นไป
เฮ้ยมีอะไรอยู่
แล้วเราก็มาเจอตรงที่กูเกือบตาย
ตรงนี้มีอะไรอยู่แป๊บนึง
ว้าวเดี๋ยวนะกูขอไปด้านข้างเดี๋ยวทุกคน
สำรวจสำรวจซะ
เราจะทำการ
ไอ้หินฟอสซิล
ใส่ละอุ้ยกูเจอมึงเกี้ยวดาบดาบดาบ อะไรแล้วอะไร อะไรแล้วอะไรแล้ว
โอ
อะไรแล้ว
้
เกิดจังเลยเกิดจังเลยเราอะ
เว็บ กูไม่ตายเลยถ้ากูมานี่เนี่ย
เนี่ยมีทองมีเหล็กเราก็ขุดไปเลยพี่
<laughs> มันดูน่ากลัวยังวะ
<laughs> โคตร โคตรน่ากลัว
เออ
เจอบล็อกอะไรแปลกๆไอ้สีน้ำฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินขุดไว้เลยนะเพราะมันมีโอกาสในการ drop เป็นเขาเรียกว่าอะไรหนังสือ
อ๋อ ดอกอะไรอ่ะ อ๋อหนังสือก็มีเหรอ
ใช่มันมันจะ drop เป็นหนังสือให้พี่คือไม่ใช่หนังสือ enchant นะคือหนังสือธรรมดาแล้วก็มันมีโอกาส drop อ่า
เย่ ไม่ไป อ๋อ
น่องเนื้อไดโนเสาร์ด้วยไอ้น่องเนื้อไดโนเสาร์นี่ถ้าผมจำไม่ผิดมันเอาไว้ทำอะไรวะเดี๋ยวนะทุกคน
อ๋อ เอาไว้กินเปล่าพี่ป่ะ
ไม่ไม่มันมันกินไม่ได้พี่มันเป็นของฟอสซิล
อ้าวจบละ
อ๋อมันสามารถมาย่อยเป็นไอ้พวก
อ๋อ
นี่ได้นี่หว่า
ฟอสซิลเหรอ
ใช่มันสามารถย่อยเป็นพวกฟอสซิลแล้วก็ ตัวหายาก คือทุกตัวไม่ได้ย่อยจากฟอสซิลนะบางตัว
ทำไมอ่ะ
คือรอดูคนตกอยู่ทุกคน
โอเค
เออเออมึงรอด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออเออมึงรอดได้ไงพี่พี่พี่เฟรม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 มาดิมาดิเดี๋ยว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 มาดูบอยแบนด์เนี่ยนะก็ยืนอยู่ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยฟาร์มเหล็กฟาร์มเหล็ก อืมฮึ ไหนวะ
ดูบอยแบนด์
โอ้โหเป็นร้อย
บอยแบนด์เลยบอยแบนด์มันยืนอยู่ก็เท่เลย
ดีนะมึงไม่ได้ไปยืนในแถวพี่เลยไอ้ตายเถอะ
เออตายเดี๋ยวนะนี่โอ้โหฝั่งตรงข้ามผมอยากไปขุดมากเลยว่ะทุกคน
ตกลาวาดิรออะไร
มันจะมี
จึ๊ก
แร่เราขุดแค่นี้เหรอวะ มันไม่มีเหมืองให้เราเดี๋ยวเราทำไมมันมีแบบ เป็นพื้นที่
มันมีแต่ฟอสซิลอ่ะ
ให้กูเสี่ยงจัง เดี๋ยวนะ
โอ้เราต้องไปอ่ะ ไม่ได้พกน้ำหรอ
เดี๋ยวนะ เราจะไปยังไงวะพี่เราไปเราไปตายเลยเว้ย
เฮ้ยเราต้องต่อไป
เออแล้วมันลำบากลำบนมากเลยนะเว้ยจะไปแต่ละจุดเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม แล้วขุดไปขุดไปตรงนี้ขุดไป
เดี๋ยวนะกูคาใจแป๊บนึงนะ
โอ้ย
กูคาใจตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้มันต้องมีอะไร นะ
ไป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 
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นปะอุ้ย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 อย่าอย่า
เกิดอะไรขึ้นเว็บ
เอา เอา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 โอเคมันตาย โอ้
เกิดอะไรขึ้นวะ
ยกูเกือบตาย มึงไม่มีตัวอะไรหล่นมาอีกอะ
<laughs>
โอ
เรามาก็ตู้ม้ไปนะ
ยบ่ายเอ้ยเดี๋ยวนะถอดนี่ไหม ทำไมชีวิตกูต้องมาอยู่อะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปเราจะปล่อยให้แมงดาเขาสร้างบ้านไปฮะนี่เลยฮะทุกคน
ใช่เราจะขึ้นไปปุ๊บเซอร์ไพรส์
ข้อดีของการ เล่นหลายคนใช่
ใช่
นี่กูมาแล้วอ้าวทางตัน นี่กูเสี่ยงชีวิตแทบตายเพื่อทางตันมึงเนี่ยนะ
โอ้ทางตัน
ว้าวทุกคน <laughs> ว้าวว้าวกูเสี่ยงชีวิตเพื่อทางตันให้ตายแต่ซาร่า
โอ้โห เออแต่ตรงมืดๆขึ้นมาก็ทางตัน
อะไรวะเนี่ย ทำไมไม่มีอะไรกูฟาร์มเลยวะเนี่ยมีแต่ฟอสซิลโง่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเราฟาร์มฟอสซิลแล้วก็เหล็กไว้ก่อนไหม
ใช่ใช่พวกฐานด้วย
เออน่าจะต้องฟาร์มฟอสซิลแล้วก็เหล็กไว้ก่อนอะเออว่าเราจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหนเว้ยทุกคน
ฟาร์มเผื่อไว้อ่ะ ใช่
อ่ะโอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวพี่เวฟก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม
ความเร็วในการจบโคตรไว <chuckles>
เอ้ยเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าเราจะทำการเดี๋ยวพี่ขอฟาร์มเหล็กแล้วก็ item ต่างๆไว้รอเลยแล้วกันเนาะ
อื ม ใช่
เออมันจะได้แบบทำอะไรได้รวดเร็วทันใจไปๆให้โชคอ่ะเออนั่นแหละตามนั้นนะทุกคนโอเคขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะครับผมที่รับชมจังหวะคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผม
โอเค บ๊ายบายครับผม
จังหวะ part หน้า part นี้บ๊ายบายไปละ